ก็เป็นเรื่องราวที่บอกตรงๆเลยค่ะว่า เจ้าตัวของเรื่องก็จบไปแล้ว แต่แฟนคลับ FC ยังไม่จบค่ะสำหรับประเด็นของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี และติ๊กต็อกเกอร์สาว ที่ถึงแม้จะเป็นคนเกาหลีใต้ แต่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในไทย จีกามิน โดยแน็กชาลีก็ไลฟ์สดประกาศว่าได้จบแยกย้ายกันไปแล้ว เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา และในเวลาต่อมาค่ะ กามินก็ออกมาไลฟ์สดแจ้งถึงว่าเรื่องราวของเธอและชาลีจบไปตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากวันนั้นจนถึงวันนี้ดูเหมือนว่าประเด็นแน็กชาลีกามินก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ ถึงแม้ตอนนี้จะผ่านมาถึงเดือนตุลาแล้วนะคะ โดย FC กามินก็ได้เปิดเผยข้อมูลอีกว่าแน็กชาลีเคยตามง้อกามินด้วย แถมยังพูดโยงไปถึงขุยอันอีกด้วย โดยได้ระบุประมาณว่าแน็กชาลีตามง้อกามินนานแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยทักไปหากามินว่าทำอะไรอยู่ และกลางเดือนกันยายนก็ทักไปอีกว่าจะครบ1เดือนแล้วนะที่เราเลิกกัน ทางกามินก็ไม่เคยตอบและ unfollow ไปพร้อมลบรูปคู่ และตอนที่กามินออกมาไลฟ์สดตำส้มตำ FC กามินก็บอกอีกว่าชาลีก็ตามมาส่องไลฟ์ด้วย กามินก็บล็อกไป หลังจากนั้นทางด้านคอมเมนต์ก็มีการพูดกันว่าสงสัยที่เปิดตัวสาวคนใหม่ทำเพื่อแก้แค้นกามินแน่เลย ก็ในส่วนนี้สำหรับแอดก็คิดได้ว่าเรื่องนี้อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ค่ะ เพราะไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น มีแค่คำบอกเล่าที่พูดกันทั่วทั้งในแอป X และ Facebook รวมถึง TikTok ด้วย ถ้ามองว่าเรื่องนี้จริงก็น่าจะเป็นปกติธรรมดาของคนรักกัน เวลาที่ทะเลาะมีปัญหากัน ถึงขั้นบอกว่าจบแยกย้ายกันแล้ว พออารมณ์เย็นลง แน็กชาลีก็อาจจะตามง้อจริงค่ะ แต่ทางนั้นก็ไม่สนใจ แน็กชาลีเลยเลือก move on เดินหน้าต่อดีกว่า แต่ถ้าถึงขนาดแอบตามมาส่องกามินตอนไลฟ์สดตำส้มตำ อันนี้ก็ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ค่ะ เพราะช่วงเวลานั้นชาลีก็ไลฟ์สดเช่นกัน ส่วนถ้าในทางที่ไม่จริงก็คิดได้ค่ะ เพราะทางฝั่งของ FC กามินก็ไม่ชอบแน็กชาลีอยู่แล้ว อาจจะเป็นข่าวปั่นเฉยๆ สำหรับเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะจบยากนะคะ เพราะตอนนี้กลายเป็นสงครามระหว่าง FC ของทั้งสองฝั่งแล้ว